สวัสดีครับ จากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาดูเลื่อยยนต์กับแบรนด์ของ STIHL อีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาพามาทำความรู้จักกันเนาะพอดีมีเพื่อนๆที่ทักถามกันเข้ามาเยอะว่าในส่วนของตัวเลื่อยยนต์ อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปเนาะสำหรับเจ้า STIHL MS 660 ตอนนี้เขาเลิกผลิตแล้วนะครับ ก็จะมีรุ่นไหนที่พอจะมาทดแทนในส่วนของ 660 ตัวนั้นได้บ้าง ตัวนี้ก็ผมมาจัดมากับ STIHL ตัวนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น STIHL รุ่น MS 651 นะครับ สังเกตตัวกล่องของเขาเนี่ยเขาจะมีขึ้นมาระบุทั้ง MS 651 และ MS 661 นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วที่เราเลือกมาในตัวนี้จะเป็นในส่วนของรุ่น STIHL MS 651 นะครับ ตัวนี้ ถามว่าในส่วนของตัว MS 651 ตัวนี้มาในซีรีส์ 1144 นะครับ ก็จะมีทั้ง 651 661 661C นะครับ เป็นซีรีส์ 1144 นะครับ ตัวนี้ และถ้าถามว่าในส่วนของตัว 661 ตอบโจทย์กับเราไหมทำไมเราไม่ถึงไม่เอาในส่วนของ 661 มาก็จะมีเหตุผลหลาย ๆ ประการเนาะในส่วนของตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของพระเอกในงานนี้กันก็เจ้า STIHL MS 651 เดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันก่อนนิดนึงเนาะ สวยงามนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ออกมายุคสมัยใหม่เลย generation ใหม่เลยของ STIHL เนาะตัวนี้การออกแบบของเขา โอเค อันนี้พระเอกของงาน ครับแป๊บหนึ่ง ขออนุญาต อันนี้เห็นไหมครับ โอเค ตัวนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็น STIHL MS 651 นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นในส่วนของตัวรุ่น 651 เนี่ย ฐานผลิตของเขาจะมีอยู่ทั้งในส่วนของเยอรมันและบราซิลนะครับ แต่ว่าในส่วนของ 651 ตัวที่เรานำเข้ามาตัวนี้จะฐานผลิตอยู่ที่เยอรมันนะครับ ตัวนี้ Made in เยอรมนีเนาะ ดูหน้าตาเขา ดุดันมากนะครับตัวนี้แต่ว่าดีไซน์เขาสวยเนาะ generation ใหม่สังเกตดูหลังคาเขาตรงตูดเขาเนี่ยจะสูงขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นดีไซน์ยุคสมัยใหม่ของเจ้า STIHL เพราะว่าในส่วนของอาจจะเป็นเพราะเสื้อสูทที่เขาทำมาองศาอาจจะเอียงเนาะเขาต้องทำหลังคาตัวเนี้ยตรงท้ายเนี่ยเขาจะสูงขึ้นมานะครับตัวนี้เดี๋ยวผมพามาดูอุปกรณ์กันก่อนที่เขาให้มา ก็จะมีอันดับแรกก็คู่มือฉบับเล่มแท้นะครับของ STIHL เนาะอันนี้เป็นคู่มือของ MS 651 ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็จะมี <coughs> อันนี้โซ่ของเขาใช้โซ่3/8กลางนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวเดียวกับพวก382 361 ก็ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 3652 เนาะเป็นโซ่กลางตีน 6 โซ่โค่นหลังโค้งนะครับ เบอร์ 3652 เนาะ เดี๋ยวปิดกล่องก่อน ครับผมแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะประกอบด้วยถ้าในถุงของเขานะครับ ก็จะมีกระเป๋าใส่อุปกรณ์เนาะแล้วก็จะมีบล็อกขันหัวเทียนนะครับ ประแจ L หัว torque เนาะหัวจีบแล้วก็จะมีไขควงแบนนะครับ ตัวนี้จะมาในชุดของเขาเนาะแต่ว่าช่วงหลังๆกระเป๋าตัวนี้ถ้าเป็นอย่างแต่ก่อนที่ผมเคยรีวิว ไม่ว่าจะเป็น 382 รุ่นกลางของ STIHL หรือ MS 361 ณ ปัจจุบันเนี่ยกระเป๋าตัวนี้จะไม่มีแถมมานะครับ โอเค อุปกรณ์มาตามนี้เลย อุปกรณ์ STIHL จะให้มาไม่เยอะนะครับ แต่ทุกอย่างจะเป็นของแท้เนาะ ของแท้ทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของบาร์ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์ของ รุ่นกลางของ STIHL นะครับ ที่มาคู่ตัวตรงรุ่นกับของเขาก็จะเป็นบาร์ที่ใช้ร่วมกับตัว 361 หรือ 382 นั่นเองเนาะจะเป็นบาร์หัวเลเซอร์ ตัวบาร์อาจจะระบุมาบางล็อตจะเป็น Made in Brazil นะครับ เพราะว่าฐานผลิตหลักๆ ถ้าเป็นรุ่นกลางก็จะอยู่ที่บราซิล โรงงานบราซิล แต่เป็นของ STIHL แท้เนาะในส่วนของตัวบาร์ที่มากับคู่ตัวของเขา แต่ถามว่าในส่วนของตัวนี้จะไปใช้บาร์รุ่นใหญ่ของ 070 ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่ามันต้องมีการแปลงอาจจะใส่บูชตรงเสายึดบาร์เพราะว่าจริงๆแล้วการออกแบบ ของตัวเนี้ยสามารถรองรับบาร์รุ่นใหญ่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวแม่ปั๊มเขาทำมาตัวแม่ปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่เนี่ยจะเป็นแม่ปั๊มตัวใหญ่สามารถ ดึงน้ำมันเลี้ยงโซ่ในปริมาณเยอะๆแล้วส่งไปหาในส่วนของบาร์อย่างบาร์36 นิ้วอย่างเงี้ยต้องใช้การใช้ในส่วนของน้ำมันเลี้ยงโซ่ที่ปริมาณมากเนาะเพราะว่าบาร์ยาวตัวนี้สามารถ รองรับได้นะครับ ไม่มีปัญหาในส่วนของพละกำลังไม่ต้องพูดถึงนะครับ เดี๋ยวผม พามาดูสเปคของตัวเครื่องเจ้า STIHL MS 651 ตัวนี้ก่อนนิดนึงก็ในส่วนของตัวนี้ กำลังเครื่องของเขาอ่ะจะอยู่ที่ 6.8 แรงม้านะครับ จริงๆแล้วถ้าถามว่า 660 อยู่ 7.1 แรงก็ห่างกันไม่มากนะครับ ปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้อยู่ที่ 0.85 ลิตร ก็เกือบ 1 ลิตรเนาะ น้ำมันเลี้ยงโซ่ 0.4 ลิตรนะครับตัวนี้ น้ำหนักตัวเครื่องเปล่า ตัวนี้จะอยู่ประมาณอยู่ที่ 7.4 กิโลนะครับ ตัวนี้ อยู่ที่ 7.4 กิโลเนาะ ก็ใกล้เคียงกับเอาง่ายๆว่าเหมือนกับพอๆกับ 660 นั่นเองเนาะ แต่ว่า ด้านการดีไซน์ออกแบบตัวนี้เป็นยุคสมัยใหม่นะครับ ผมชอบในส่วนของด้านท้ายของเขา ตัวนี้ระบบอากาศ การสวิตช์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ทำมาสวย ลองกดสวิตช์นี่เต็มปลายนิ้วดีครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ ตัวนี้เขาดีไซน์สวยนะครับ ตัวนี้ เฉดสี ดูหน้าตา ตัวนี้ชอบตัวดีไซน์ตรงนี้เขาทำมาครอบตัวชุดมือจับบนตัวเนี้ย ตัวนี้ทำมาชิ้นนี้ทำมาครอบตัวนี้สวยงามนะครับ ตัวนี้ ฟันฉลามแบบคู่นะครับ ตัวนี้เหมือน 660 นะครับ แต่ว่าถ้า 660 ตัวฟันด้านล่างสุดจะยาวกว่านี้เนาะ แต่ว่าตัวนี้จะทำมา ไม่ยาวเท่าตัว 660 แต่ว่าตัวนี้ติดมาเป็นตัวกันโซ่ตกจากโรงงานของแท้ให้เรียบร้อยเลย ตัวท่อไอเสียสวยครับตัวนี้ <coughs> ครับผมเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนแล้วออกกำลังเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้จริงๆแล้วขนาดลูกสูบของเขาอยู่ที่56มิลเลยนะครับตัวนี้จริงๆแล้วก็เอาง่ายๆว่า56มิล2แหวนเนี่ยจะใหญ่ขนาดลูกสูบเนี่ยจะใหญ่กว่าเจ้า660ด้วยซ้ำนะครับเจ้า660มันเขาจะอยู่ที่54มิลนะครับ ช่วงชักตัวนี้อยู่ที่37มิลแต่ว่าอย่าง660จะอยู่ที่40มิลเนาะก็ต่างกันไม่มากนะครับตัวนี้เรียกพละกำลังแรงม้าก็ใกล้เคียงกับ660นะครับแต่ที่ผมชอบในส่วนของตัวนี้คือด้านงานดีไซน์เนาะตัวนี้สวยงามมากนะครับ มือดึงสตาร์ทเป็น elasto มีเส้นตัวนี้ตัวเส้นตัวนี้ก็ความหมายของเขาเวลาเราใช้งานตัด จะดูในส่วนของแนวล้มของต้นไม้นะครับ แล้วก็ถ้าเพิ่มเติมมาจะมีเส้นแนวตรงนี้อีกอันหนึ่งเนาะดีไซน์ตัวใหม่ยุคใหม่ของ STIHL เส้นตัวนี้ก็ไว้สำหรับเวลาเราโค่นไม้ ใช้แทนตำแหน่งของบาร์เวลาเราจิ้มเข้าไปในไม้สุดแล้วนะครับตัวนี้จะบ่งบอกว่าบาร์ของเราอยู่ในทิศทางใดเนาะตัวนี้เขาจะออกแบบมา เวลาใช้งานได้จริง ดีไซน์สวยมากนะครับตัวนี้ก็ ด้านบนก็เป็นวาล์วลดกำลังอัด แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ผมชอบในส่วนของดีไซน์เขาสังเกตดูชิ้นนี้ครับเขาครอบมาเต็มเลยนะครับไม่เห็นช่องโหว่เลยเนาะตัวนี้ สวยครับตัวนี้ยอมรับสวยมากแล้วก็ ตัวที่ผม ชอบมากคือตัวเนี้ยเขาจะใช้ระบบการสะเทือนของเขาเนี่ยเป็นระบบที่น่าจะเป็นระบบที่ดีที่สุดของ STIHL ละเขาจะใช้เป็นระบบสปริง3ตัวแล้วก็ลูกยางกันสะเทือนอีก2ตัวนะครับตัวนี้ก็สังเกตง่ายๆตัวนี้สปริงนะครับ เหมือน MS 361สำหรับเพื่อนๆที่ใช้361อยู่ก็จะชอบนะครับตัวนั้นได้ความนุ่มนวลเนาะตัวนี้ก็จะมีระบบสปริงเข้ามานะครับ ด้านล่างตรงนี้ครับ สปริงนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยนะ ผมลืมไปแล้วอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ด้านในตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ลูกยางอีก2ตัวเนาะตัวนี้ลูกยางกันสะเทือนอีก2ตัวทำให้เวลาใช้งานกำลังแรงม้าเยอะแล้วก็ที่สำคัญก็ แรงสะท้านที่ส่งมาถึงผู้ใช้เนี่ยน้อยมากลดความเมื่อยล้านะครับเวลาใช้งานต่อเนื่องยาวๆเนาะ สำหรับตัว651จริงๆแล้วที่เขาทำออกมาสำหรับ STIHL เนี่ย STIHL ที่ทำออกมาคือ มาแก้ปัญหาในส่วนของตอนที่เขาเริ่มในส่วนของตัว661มาช่วงยุคแรกๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะว่าตัวนั้นจะเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบ M-Tronic คือซึ่งเป็นระบบเขาเรียกว่าระบบอัจฉริยะของเขาเนาะใช้แบบระบบอะไรนะ Solenoid Valve คือลักษณะที่ว่าเขาจะใช้ในส่วนของคอยไฟเนี่ยเป็นตัวกำหนดนะครับว่า คาร์บูเรเตอร์เขาจะใช้คอยไฟเนี่ยคอยไฟเนี่ยเป็นตัวกำหนดในการจ่ายไฟแล้วก็ในการ เชื่อมไปถึงในส่วนของคาร์บูเรเตอร์ให้ เป็นระบบปฏิบัติการสั่งงานให้เขา จ่ายน้ำมันปริมาณไหนขึ้นอยู่กับสภาวะใช้เอาง่ายๆว่าเป็นระบบไฟฟ้าที่ในการประมวลผลอัจฉริยะครับลักษณะนั้น ซึ่งเวลาใช้งานจริงพอพวกนั้นเนี่ยถามว่าที่ผมไม่เอามาเป็นเพราะว่าแต่ว่าจริงๆแล้วนะปัจจุบันเขาบอกว่าเขาแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วก็จะมีในส่วนของตัว 661C ที่ว่าออกมาเนาะC-M ก็เป็นระบบ M-Tronic พวกนั้นอ่ะเขาแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเท่าที่ผมศึกษาเนี่ยคืออย่างต่างประเทศไปดูบทความไปดูข้อความที่คนใช้งานจริงของต่างประเทศที่เขาใช้กันเขาว่า 2 ปีแรกอ่ะใช้งานได้ดีมาก แต่เวลา maintenance มาเวลาเริ่มมีปัญหามาเสร็จปั๊บเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึง แต่ว่าถามว่าเราจะสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์แบบจูนได้แบบ manual เหมือนตัวพวกนี้ได้ไหมพวกนั้นก็คือถามว่าเปลี่ยนได้ไหมได้ครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนทั้งคอยไฟ จานไฟ เปลี่ยนทั้งคาบู เอาง่ายๆคือเปลี่ยนแบบยกชุดเยอะมาก ราคานี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เวลามันมีปัญหา คือเอาจริงๆผมบอกมองว่าตรงนั้นอ่ะมันไม่ตอบโจทย์กับบ้านเราแน่นอนสำหรับมืออาชีพในบ้านเรา ผมว่าคือเก่งกว่าระบบประมวลผลอัจฉริยะของแบบลักษณะนั้นแน่นอนครับ เพราะว่าบ้านเราประสบการณ์สูงนะครับ เวลาใช้งานอุปกรณ์ที่ดีๆ เขาสามารถปรับจูนแล้วก็ แต่งตามความชอบของตนเองได้ ซึ่งแต่ละคนความชอบในการใช้งานเลื่อยยนต์จะไม่เหมือนกันเนาะ ครับผมประมาณนั้น ก็ในส่วนของตัว <coughs> แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ผมพามาดูนี่ดีกว่า ตัวกรองเขาอันนี้ฝาหลังเนี่ยชอบมากครับ ถอดง่ายมาก นี่ครับ กรองเอาง่ายๆว่าก็เหมือนกับในส่วนของตัวพวก 660 เนาะกรองเนี่ยเขาจะทำมาเขาเรียกว่า กรอง ระบบHD2 จริงๆแล้วตัวนี้จะเป็นกรองที่ดีที่สุดที่ STIHL เขาพัฒนาทำขึ้นมานะครับ ระบบกรองอากาศที่ดีที่สุดเลยนะ ในส่วนของระบบกรองอากาศลักษณะแบบนี้ สวยงามนะครับตัวนี้ ครับผม แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเป็น 66เป็นอย่าง 660 ผมรู้สึกว่าเขาจะทำมาตัวนี้แผ่นนี้เขาไม่ได้ปิดทึบนะครับ จะเป็นกรองสามารถอากาศผ่านเข้าไป แต่ตัวนี้เขาออกแบบมาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด คือเอาง่ายๆเขาบอกว่าจะเป็นระบบกรองที่เขาทำมาได้ดีที่สุดของ STIHL ละ คือ ตัวเนี้ย เขา สังเกตดูตรงนี้ตรงฝาด้านหลังตรงนี้เขาจะดูดอากาศเข้านะครับ แล้วก็ระบบการทำงานในส่วนของตัวไหลเวียนของอากาศภายในเนี่ยเขาจะ ดูดดึงอากาศเข้าไปแล้วเขาจะ ระบุมาเท่าที่ผมดูข้อมูลนะเขาบอกว่า อากาศที่เข้าไปเนี่ยเขาจะหมุนวนนะครับ คือเป็นการทำความสะอาดภายในในตัวแล้วครับ แล้วก็ปล่อยออกไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบไหลเวียนอากาศคล้ายๆกับตัว Husqvarna 372 XP ระบบคล้ายๆน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ที่ว่าตีวนอากาศแล้วออกไป คือสิ่งสกปรกข้างในเขาจะ clean ตัวเองไปในตัว เอาง่ายๆว่าเขาจะ clean ภายในเข้าไปในตัวนะครับ เวลาใช้งานก็ดูดอากาศเข้าไปตีวน แล้วก็เอาปล่อยสิ่งสกปรกออกไปจากตัวเครื่องเนาะก็คือใช้งานได้ เขาบอกว่าเป็นระบบกรองอากาศที่ดีมากที่เขาพัฒนามาสำหรับ STIHL ตัวฝาล็อกตัวนี้ก็ถ้าเป็น 660 เขาจะเป็น ฝาเกลียวล็อกเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นฝาสลักล็อกเหมือนพวกรุ่นกลางจริงๆผมชอบมากนะครับฝาลักษณะแบบนี้ใช้งานได้สะดวกมากมือดึงสตาร์ท Elasto นะครับตัวนี้ ก็เป็นซีรีส์โปรของ STIHL เนาะตัวนี้มันจะยืดออกแล้วก็เชือกตัวนี้เขาจะขนาดใหญ่กว่าพวก382ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะ สวยงามครับ พามาดูในส่วนของตัว สำหรับการดีไซน์ออกมารุ่นใหม่ของ STIHL สังเกตดูนะครับเขาจะ ทำให้ตัวฝาข้างสังเกตดูฝาข้างน็อตตัวเมียเขาจะติดกับตัวฝาข้างไม่หลุดไม่ร่วงไม่หายแน่นอนเนาะแก้ปัญหาน็อตตัวนี้หายคือจริงๆแล้วบางทีเนี่ยน็อตแท้ตัวยึดจับ บาร์ตัวเนี้ยน็อตตัวเมียเนี่ยหายกันบ่อยมากนะครับสำหรับคนใช้ก็จะรู้เนาะตัวนี้พอหายเสร็จปั๊บก็ต้องซื้อใหม่แต่ตัวนี้เขาแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือติดอยู่กับฝาข้างเลยเนาะตัวนี้ ไม่หลุดไม่ร่วงไม่หายแน่นอนยกเว้นตัวนี้ชิ้นนี้แตกพัง ครับผม อันนี้ก็จะมาเป็นสเตอร์ ของเขามาเป็นสเตอร์พ่วงแหวนนะครับ3/8เนาะ ถ้วยคลัตช์ใหญ่นะครับตัวนี้สวยงามนะครับ ก็เสาตัวนี้ขนาดเสาตัวนี้ก็จะอยู่ที่12 มิลนะครับใช้กับบาร์รุ่นกลางตรงรุ่นเนาะแต่ว่าถามว่าก็จะใช้กับบาร์ของ 070 ได้ไหมได้ครับก็อาจจะมีการเพิ่มขนาดของบูชหรือว่ามีการดัดแปลงนิดหน่อยเพราะว่าอย่างที่ผมว่าครับน้ำแม่ปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ตัวนี้เขาทำมาใหญ่นะครับไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่ถ้าเราไปใช้บาร์ของ 070 บาร์36 นิ้วน้ำมันเลี้ยงโซ่ปริมาณน้ำมันเลี้ยงโซ่จะไปเลี้ยงเพียงพอไหมตัวนี้แม่ปั๊มใหญ่ พอแน่นอนครับผม สวยงามมากครับตัวนี้ ลองสตาร์ทเร่งเครื่อง ผมคิดว่าน่าจะนุ่มนวลคล้ายๆกับ361ที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งคือระบบของเขาก็จะได้ความนุ่มนวลเสียงเขาก็จะเงียบนิ่มกว่าตัว660เนาะตัวนี้น่าจะเงียบกว่า660แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ กำลังแรงม้าที่น้อยกว่าข้อดีของเขาก็คือน้อยกว่ามาไม่มากนะครับแต่ว่าเขาก็ คืออัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยอันนี้น่าจะทำได้ดีกว่าเพราะว่ากำลังแรงม้าน้อยกว่ามาหน่อยนึง ชอบชิ้นงานครับตัวนี้พอครอบเสร็จปั๊บสังเกตดูนะครับตัวนี้ชิ้นมือจับตัวนี้สวยมาก ชิ้นฝาหลังตัวนี้ครอบคือมิดเลยนะครับตัวนี้ มิดเลยไม่มีช่องว่าง แต่ว่าถ้าเป็นอย่างพวก382เขาจะมีช่องว่างตัวนี้เนาะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีช่องว่างเลยนะครับเขาปิดมาทำมาสวยงามมาก แล้วก็เวลาเราถอดหลังคาบนถ้าเป็น660เนี่ยจะต้องถอดน็อตหลายตัวอยู่เนาะแต่ว่าตัวนี้ก็คือถอด ตัวข้างบนตัวเดียวเลยน็อตตัวนี้ก็เหมือนกับ361นะครับถอดชิ้นนี้ชิ้นเดียวถอดตัวเดียวสามารถถอดมาเห็นภายในได้เลย ตัวนี้สวยออกแบบได้สวยครับผมชอบมากตัวนี้ แล้วก็ได้ความนุ่มนวลประหยัดน้ำมันกว่าแน่นอน ก็คือจริงๆแล้วผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าอย่างที่ผมบอกเนาะว่า 661 ตัวนี้ผมขอบายก่อนเพราะว่าเทคโนโลยีตัวนั้นคือมันไม่ตอบโจทย์กับพื้นที่ในบ้านเราคือถ้ามันเสียทีนึงเนี่ยโอ้โหการ maintenance เนี่ยน่าจะไม่ไหวครับขนาดต่างประเทศเขายังบ่นๆกันเลยว่า <laughs> แพงมากถ้าสมมุติว่าจะเปลี่ยนจากระบบเดิมเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบ manual ก็คือจูนพวกคาบูเอง ลักษณะเนี้ย คือตัวนั้นอะเวลาเปลี่ยนนี่คือบอกคำเดียว <laughs> โอ้ราคานี่ไม่อยากจะคิดเลยครับน่าจะแพงมากน่าดูเลยครับ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพามาลองสตาร์ทฟังเสียงเจ้าMS 651 แล้วเราลองมาวัดรอบกันคร่าวๆเนาะตัวนี้ผมจะไม่จูนเพิ่มนะครับสเปคจากโรงงานมายังไงเดี๋ยวผมลอง test วัดรอบให้ดูกันว่า รอบเขาจะขึ้นอยู่ประมาณที่เท่าไหร่แต่ว่าอย่างที่ว่านะกำลังแรงม้าเยอะๆรอบเขาก็จะไม่ขึ้นสูงแน่นอนแต่ว่าเวลาใช้งานจริงพวกนี้ล้มไม้ใหญ่ผ่าไม้ก็คือมันจะตอบโจทย์นะครับเพราะว่าใช้แรงม้าในการขับเคลื่อนโอเคเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาลองสตาร์ทฟังเสียงเจ้า STIHL MS 651 ตัวนี้ก็คืออีกจัดเป็นอีกตัวหนึ่งตัวพ่อที่ผมนำมา นำเสนอทดแทนในส่วนของเจ้า STIHL MS 660 กันนะครับตัวนี้อย่างที่ว่าดีไซน์ยุคสมัยใหม่สวยงามนะครับเดี๋ยวผมพามาลองสตาร์ทให้ฟังเสียงกันก่อนก็สวิตช์ step เดิมครับมี4 step เนาะแต่ว่าก้านสวิตช์เขาทำมาแบบใหญ่ดีดูล้ำมากนะครับตัวนี้ก็อันดับแรกผมขออนุญาตบีบคันเร่งดันโช้คก่อนแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ด้านบนเขาจะมีวาล์วลดกำลังอัดเนาะตัวนี้ขออนุญาตกดนะครับวิธีการสตาร์ทในวันนี้ผมขอใช้วิธีโยโย่เหมือนเดิมเนาะเพราะว่า ยิ่งในส่วนของตัวเครื่องที่กำลังแรงอัดเยอะๆเนี่ยใช้วิธีโยโย่เหมือนต่างประเทศที่เขาใช้กันเนี่ยจริงๆแล้วผมว่ามองว่าโอ้ เวลาโยโย่เนี่ยพวกนั้นคนชาวต่างชาติเขาตัวใหญ่เนาะเขาน่าจะบ้าพลังแต่ว่าพอมาลองใช้ลองมาหัดวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากเพราะว่าเวลากระตุกดึงมันจะดึงได้สุดสายแล้วก็ดึงได้โล่งมากนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูกันเลยอันนี้ตำแหน่งโช้คนะครับก็ตำแหน่งโช้คด้านล่างสุดก็อย่างว่าครับอย่าให้เกิน6ครั้งเนาะถ้าไม่ได้ยินเสียงให้สับสวิตช์แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมลองดูก่อน โอเคมาลองกัน 1เช็ค 2 3โอเค4ครั้งลั่นเลยนะครับตัวนี้ขอกดค้างอีกทีหนึ่ง ดันขึ้นมา1ตำแหน่งนะครับตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งกึ่งโช้คหรือเร่งค้างเนาะ เวลาเครื่องติดรอบก็จะเร่งนะครับ เราบีบคันเร่งค่อยบีบคันเร่งอีกทีหนึ่งโอเค1 2โอเคตัวนี้ผมลองอย่าลืมนะครับ ขออนุญาตวอร์มเครื่องแป๊บนึง สังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมลองกดคันเร่งสังเกต ดูมือผมเนาะ สังเกตดูนะครับพอผมกดคันเร่งจมตัวเนี้ยมือผมแรงสะท้านขึ้นมาน้อยมากนะครับ สุดยอดครับแรงสะท้านส่งมาถึงมือน้อยมากตัวเนี้ยมือข้างซ้ายผมค่อนข้างจะนิ่งเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวเราลองมาวัดรอบกันดู โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกดคันเร่งเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งเนาะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับน้ำเสียงของเจ้า STIHL MS 361ไม่ใช่36ขอโทษนะครับ STIHL MS 651 ตัวนี้ก็เป็นตัวพ่ออีกตัวหนึ่งที่ผมนำมานำเสนอทดแทนกับเจ้าในส่วนของ 660 ที่เลิกผลิตไปเนาะเพราะว่า661 อย่างที่ผมว่านะครับพวก M-Tronic เนี่ยเรายังผมว่าผมไม่โดนใจเราสไตล์ของเราเนี่ยพี่ๆมืออาชีพเนี่ยเขาจะเป็นสายที่ว่า ใช้แมนนวลพวกเนี้ย ปรับจูนเองแล้วแต่ความชอบอย่างที่ผมว่านะครับความชอบของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเนาะสำหรับมืออาชีพไม่ต้องเป็นห่วงในส่วนของการจูนในส่วนของตัวเลื่อยยนต์ที่ใช้อยู่แล้วเนาะก็ฝากไว้เอามาให้ลองพิจารณาลองตัดสินใจกันอีกทีนึงนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นการ เอามาตามเพื่อนๆ request กันเข้ามาเนาะในส่วนของตัวนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ